สวัสดีค่ะ ชื่อวัชรินทร์ศรีดาค่ะ จะเป็นเจ้าของสวนสีดาค่ะ ก่อนที่จะมาทำสวนก็ทำโรงงานอยู่ระยองค่ะ แล้วก็กลับมาทำมาอยู่นี่ได้ห้าปีเข้าปีที่หกค่ะ โดยพื้นฐานแล้วตัวเองเรียนจบอ่าอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ค่ะ แต่ก็พอจบแล้วก็ไปทำงาน พอทำงานแล้วก็พอแม่ไม่สบายก็เลยต้องกลับมาอยู่บ้าน แต่คิดไว้แล้วแหละว่าจุดจุดหนึ่งเราจะกลับมาทำเกษตรที่บ้านเรา ก็เลยวางแผนก่อนจะกลับมาก็มีการวางแผนไว้เยอะค่ะ ก็คือสร้างไว้หลายๆอย่างค่ะ ขุดบ่อเลี้ยงปลาไปด้วยอะไรไปด้วยค่ะ โดยให้พ่อเป็นคนดูแลให้ก่อน แล้วพอตัวเองกลับมาอยู่เต็มตัวก็กลับมาทำฟาร์มตอนนี้กิจกรรมในฟาร์มเหรอคะ ก็มีพวกเลี้ยงกบเลี้ยงปลา แล้วก็ปลูกพืช หลักๆมีเมลอน แตงโม มะเขือเทศ บัตเตอร์นัท แล้วก็ข้าวโพด เดี๋ยวเข้ามาชมในฟาร์มค่ะ ตัวนี้เป็นโรงถั่วฝักยาวที่เรารื้อเมลอนออกค่ะ ตัวนี้เราเก็บได้สองเดือนกว่าแล้วค่ะ
อืม
ก็ทำเงินได้เยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าสองเดือนกว่าแล้วเราจะรื้อโรงแล้วเราจะทำเมลอนต่อค่ะ
ยังไม่
ตัวนี้ก็อีกสองวันก็จะลงเมล็ดค่ะ ตอนนี้บ้านบ้านทางนี้ก็จะเป็นพ่อ พ่อกับแฟนอยู่ทางนี้ค่ะ
อืม
ก็ดูแลฟาร์มทางนี้ค่ะ
อืม
ส่วนตัวเองอยู่ทางโน้นดูแลทางโน้นค่ะ
อันนี้บ่อปลา
อันนี้เป็นบ่อปลาค่ะ เป็นบ่อ
มีปลาอะไรบ้าง
ตัวนี้เป็นปลารวมรวมมิตรเลยค่ะ ทุกชนิดเลยค่ะ ทั้งปลาหมอปลาตะเพียนปลานิลปลาช่อน ส่วนบ่อที่เห็นสีๆนั่นนะคะ ก็จะเลี้ยงพวกปลานิลปลาดุกแล้วก็กบ สนใจไปดูไหม
อันนี้เป็นถั่วฝักยาวนะคะ
ใช่ค่ะถั่วฝักยาวปลูกข้างนอก
แต่ละบ่อนี่ต้นทุนประมาณเท่าไหร่
บ่อนี้ต้นทุนวงนี้บ่ออันนี้เป็นแผ่นเมทัลชีทค่ะแปดร้อยบาทค่ะวงนี้ค่ะ
อือฮึ
แปดร้อยบาท แล้วเราเอามาเราก็มาฉาบปูน
เท่มากเลยอ่ะ
มันสามารถโยกย้ายได้ค่ะ
เหรอ
ค่ะ เวลาเราไม่อยากเลี้ยงตรงนี้เราก็ทุบตัวนี้ออก
นี่
ดีไหมครับพี่
ดีค่ะ ก็คือเราจัดการง่ายค่ะเนี่ยอย่างตัวนี้ขึ้น
น้ำมีซึมมีอะไรไหม
อันนี้จับไปแล้ว
อันนี้จับแล้วค่ะ พ่อเพิ่งจับเมื่อวันก่อน
ก็เรื่องปลาก็ให้มันซึมบ้างเป็นเรื่องปกติ
อ๋อ
ค่ะ
อย่าให้มันอยู่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
มันจะได้ถ่ายเทใช่ไหมครับ
ครับอันนี้จับแล้วเดี๋ยวเราจะลงกบ อันนี้เป็นบ่อที่เราจะเลี้ยงกบครับ
อืม
สองบ่อ
โอ้ต้นทุนเท่าไหร่นะแปด
แปดร้อยบาท
โอ้
อันนี้เส้นผ่าศูนย์กลางสามเมตรครับ ถ้าเลี้ยงปลาดุกก็ได้อยู่ประมาณ ประมาณหกร้อยห้าร้อยถึงหกร้อยตัว ถ้าปลาดุกนะครับ
อืมแล้วเราปล่อยน้ำไปทางไหนอะ
เอ่อถ้ากบ เนี่ยครับปล่อยลงบ่อ
เนี่ยค่ะลงบ่อนี้ค่ะ น้ำในบ่อนี้เราก็ใช้รดต้นไม้ลดรายได้ค่ะ
อืม
เป็นปุ๋ย
ก็คือเราจะใช้น้ำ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 ดีจากบ่อฝั่งนู้นครับ ก็คือเราจะมีแหล่งน้ำดิบเป็นน้ำดีที่เราใช้รดผักรดอะไร แล้วเราก็จะมาปล่อยปล่อยเลี้ยงปลา นะพอพอเราจะล้างบ่อปลาแล้วก็ปล่อยน้ำลงเนี้ย นะก็จะเป็นตรงนี้ก็จะมีปลาธรรมชาติก็จะจะคอยเก็บเศษอาหารอะไรที่มันเหลือ ตรงนี้เราจะเปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ครับเกี่ยวกับเกษตร ทั้ง เกษตรแบบดั้งเดิมแล้วก็เกษตรนวัตกรรมใหม่ ก็คือเราจะเอาทั้ง แบบเก่าและแบบใหม่มามามาทำที่นี่ ร่วมกันที่เดียวให้คนที่สนใจอยากทำเกษตรแบบดั้งเดิมหรือจะทำเกษตรแบบสมัยใหม่ มาศึกษามาเรียนรู้ที่นี่เพราะว่าเราไม่ได้ทิ้งของเก่าแล้วเราก็ไม่ได้เอาของใหม่เลยทั้งหมดคือเราจะเอาทั้งสองอย่างมารวมกันไว้ที่เดียวครับท่านที่สนใจอยากจะมา เที่ยวชมเรียนรู้มา พูดคุย มาแลกเปลี่ยนความรู้กันมาที่นี่ได้เลยนะครับ เราก็เพิ่งเริ่มเริ่มต้นทำได้ที่นี่ประมาณหนึ่งปี นะครับที่จะตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับในอนาคต ฝั่งโน้นก็จะเป็นเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงการเกษตรด้วยหวังว่าสวนสีดาจะได้ต้อนรับทุกท่านที่ให้เกียรติมาเยี่ยมชมที่สวนของเรา ขอบคุณครับ